สวัสดีครับ บายใจนะครับ วันนี้เราจะพามาชม DMAX นะครับ เป็น DMAX ปี 12 ถึง 19 นะครับ เป็น DMAX Cab นะครับ รถสีบรอนซ์นะครับ เลือกที่จะทำ เบาะสีดำนะครับ แซมด้วยสีน้ำเงินนะครับ สวยงามมากเลยครับคันนี้ นะครับ ดำน้ำเงินนะครับ เดินได้นะครับ ตาข่ายผีเสื้อ นะครับ ตาข่ายผีเสื้อสีน้ำเงิน นะครับ เบาะแคบก็ออกแบบให้เข้ากับคู่หน้านะครับ เป็นดำ น้ำเงิน ตาข่ายผีเสื้อสีน้ำเงินนะครับ ในส่วนของพื้นนะครับ ในส่วนของพื้นเป็นพื้นหนังนะครับ พื้นหนัง พื้นหนังนะครับ ปูเข้ารูปนะครับ เต็มพื้นที่เลยครับนะครับ ออกแบบให้เข้ากับเบาะนะครับ ดำน้ำเงินนะครับ ด้านหลังนะครับ มีกระเป๋าให้ทั้งสองด้าน นะครับ สนใจนะครับ สนใจ นะครับ ติดต่อ Facebook นะครับ บายใจหุ้มเบาะหนัง นะครับ 0880088503 นะครับ ไลน์ก็ ID กัน GUN กัน 6352 ขอบพระคุณนะครับ จากบายใจครับ
งานอยู่